หน้าใหญ่อะฮะ 5,000 บาทนี่มันน้อยไป ผมก็จะฟักส่วนตัวอีกสัก 5,000 บาทดีไหมฮะเพื่อไปช่วยกันนะครับ
สัมภาษณ์หน่อยโหเสื้อสวยเสียงเลยมาตื่นสาย
ให้ไม่ได้สีเขียวเหรอ
ไม่ได้เลยโดนปลดออกหมดแล้วตอนนี้ ไม่สตาร์ท
เอาเขียวนี้ไปก่อน
จะทำตัวให้แปลกกับเขาใช่ไหม
นะครับก็ส่วนตัวฮะ
โอ้
อันนี้
เอา
หลบเมียไว้หลบเมียไว้นะเอามาเชิญฮะ นะครับอันนี้ก็เท่ากับสมาคมก็ได้10,000 บาทพอดี นะครับ เพราะนั้นต่อไปนี้
นานๆเจอคนสวยที
ผมก็ต้องอ่าน นะเพราะเราพูดด้นไม่ได้นะครับ เรียนท่านประธานชมรม จักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครนายก
ถ่ายแล้วส่งให้บ้างนะ
ตื่นสาย
คณะกรรมการจัดการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน
ผมได้เสื้อได้ผ้าอะไรเนี่ย
กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน เปิดกิจกรรมการปั่นจักรยานรณรงค์ ลดโลกร้อน
อ๋อเขาว่าดี
ในโครงการจักรยานรักษาเมืองนครนายกครั้งที่
สวัสดีครับ สาย
4 หรือนครนายก
รถปลดออกหมดเลยอ่ะ เฮ้ย
Car Free Day 2011 ออกงวดนี้ฮะ นะเป็นที่ทราบกันแล้วว่าปัจจุบันปัญหามลภาวะเป็นพิษได้ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่เมืองนครนายก เพราะว่าต้นไม้เราก็เริ่ม กระผมได้รับฟังวัตถุประสงค์จากท่านประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ